คุณผู้ชมเจ้าแก้วแก้วอินดี้ช้างป่าสีดอแก้วแหกคุกออกมาอีกแล้วนะคะ
ครับ
คือเจ้าแก้วเนี่ยเดิมเนี่ยเขาเคยเป็นช้างป่าขวัญใจคนในพื้นที่อยู่ที่ระยองสระแก้วแถวๆนั้นแต่ว่าช่วงหลังๆมานี้สงสัยจะติดคุกช้างนานไปหน่อยถูกปรับพฤติกรรมนาน
ฮะ อืม ฮะ
อารมณ์เสียหงุดหงิดนี่ล่าสุด
อืม
แหกรั้วไฟฟ้าหนีออกมาค่ะเข้ามาในพื้นที่ชุมชนนะคะที่ชุมชนบ้านคีรีพัฒนาตอนที่เห็นในภาพนี้ก็คือเข้าไปในบริเวณวัดคีรีพัฒนาไปพังเต็นท์ที่เขากางเอาไว้นี่ดูสภาพเต็นท์
ครับ ครับ
สองหลังอะค่ะพังยับลงมาเลยแล้วก็รถยนต์อีกหนึ่งคันก็โดนเจ้าแก้วเนี่ยเดินเบียดเดินอะไรจนกระทั่งเสียหายไปด้วยนะคะเขาอยู่ในอาการหงุดหงิดอย่างหนักเลยตอนนี้หลังจากหนีออกมาจากศูนย์กักกันช้างป่าออกนอกพื้นที่เขตอนุรักษ์เขาตะกรุบเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในอยู่ที่อำเภอวังน้ำเย็นของจังหวัดสระแก้ว ทำให้นายอำเภอวังน้ำเย็นคุณอารยันท่าใหญ่ต้องประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านในพื้นที่บ้านคีรีพัฒนากับบ้านคลองตะเคียนชัยให้ระมัดระวังเจ้าสีดอแก้วหรือเจ้าแก้วอินดี้ตัวนี้นะคะเพราะว่าเขาอยู่ในการหงุดหงิดเข้าทำลายทรัพย์สินอาจจะทำร้ายประชาชนที่เดินผ่านเข้าไปในละแวกใกล้เคียงได้นะคะก็แจ้งเตือนประชาชนแล้วด้วยไม่ให้เข้าใกล้ช้างนะคะแล้วก็ไม่ให้ทำร้ายเขาด้วยมีเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน
ครับ
เขาติดตามดูแลเจ้าสีดอแก้วอย่างใกล้ชิดอยู่นะคะนี่สภาพเต็นท์ที่อยู่ในวัดคีรีพัฒนาพังยับเลยนะคะแล้วก็โดยรถยนต์กระบะที่จอดอยู่ในวัดที่ได้รับความเสียหายไปเพราะว่าเจ้าสีดอแก้วอยู่ในอาการหงุดหงิดคือเขารู้ชื่อตัวเองนะพี่ติ่ง
รู้ไหม
รู้เรียกเจ้าแก้วเขาก็หัน
เหรอ
อ่าคือเขาเป็นข่าว
รู้ชื่อก็น่าจะคุยกันได้นะ
เคยคุยได้อะ
เหรอ
เมื่อปีหกสิบเนี่ย ก็คือถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยจับเข้าไปอยู่ในศูนย์กักกัน
อ่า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 
นะคะไปปรับพฤติกรรมเขาก็อารมณ์ดีขี้เล่นถึงขั้นว่าเจ้าหน้าที่เรียกชื่อเจ้าแก้วเจ้าแก้วเขาก็หันมาแล้วก็ยื่นงวงส่งให้อย่างนี้ก็ได้แต่ตอนหลังคือเข้าๆออกๆอยู่ในศูนย์กักกันเนี่ยหลายรอบแล้ว
อืมอืม ครับ ไม่ได้ฝึกต่อเนื่องใช่ไหม
หงุดหงิดเต็มที่แล้วนะคะเนี่ยล่าสุดที่ออกมาอยู่ในอาการโมโหเต็มที่เลยค่ะก็เลยต้องแจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังนะคะสีดอแก้วอายุราวๆ
เออฮะ ครับ
สิบแปดถึงสิบเก้า ปี
อืม
กำลังรุ่นๆเลยค่ะ
ครับ